รางวัลอะไรนะครับพี่
นักแสดงนำหญิงมันมีชื่อไหมรางวัลอ่ะ
บอกได้ไม่ได้
D Drama Actress
แสดงดาวรุ่ง
เออ
ดาวรุ่งด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ธรรมดา
เรา
ดาวรุ่งไม่เมื่อกี้พอมีรางวัลนักแสดงดาวรุ่งหันไปบอกกลับว่า อยากได้อะนักแสดงดาวรุ่ง กลับหันมาตอบเรียกว่า แต่ผมเข้าชิงอันเนี้ยค่ะ
เออ
พี่คงอดแหละมันไม่ได้นะ
5 4 3 2 1
วันนี้ค่ะได้รางวัล
มีดราม่า
D Drama Actress
เป็นไงบ้างคะภูมิใจไหมดีใจไหม
กับละครเรื่องนี้เราเหนื่อยหนักด้วย
ใช่ค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะต้องขอขอบคุณ Daily News Award นะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆแล้วเนี่ยยาวหน่อยได้ไหม
ได้เลย
อยากขอบคุณทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เลยค่ะ
เที่ยงคืนได้เลย
ขอบคุณโอกาสก่อนอื่นเลยไม่มีโอกาส ดีๆแบบนี้ก็แอฟก็ไม่ว่าเราจะอยากจะทุ่มเทกับงาน มากแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ได้รับโอกาสดีๆเราก็จะไม่ได้ทำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยขอขอบคุณโอกาสดีๆแบบนี้นะคะโอกาสทางการแสดงดีๆที่พี่บอยถกลเกียรตินะคะพี่ป้อนนิพนธ์ปีเนนะคะมีให้แอฟเสมอมารวมถึงพี่ตาด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ช่องวันนะคะแล้วก็ขอบคุณ บทค่ะสำหรับเรื่องนี้แอฟรู้สึกว่าหัวใจของสงครามสมรสคือบทเลยนะคะบทและการกำกับนี่ บทโดย จริงๆแล้วเนี่ยบทประพันธ์มาจากอาจารย์ไผ่นะคะ จาก คดีรักร้างค่ะ นะคะก่อนที่จะมาเป็นบทโทรทัศน์นะคะของพี่เกดฝีมือการเขียนของพี่เกดพิมดานะคะแล้วก็ทีมคือ ทุกคนเนี่ย เรารู้สึกว่าโอ๊ยเป็นความโชคดีมากๆเลยได้ร่วมงานกับสุดยอดในทุกๆด้านรวมถึง สุดยอดการกำกับของพี่สันนะคะพี่สันสีแก้วหล่อก็เป็น ผู้กำกับที่แอฟ รักแล้วก็เคารพมากๆแล้วก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้พี่สันเนี่ยก็แอฟคงไม่สามารถเป็นบัวบงกช ที่ลงตัวสมบูรณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างน้อยก็คือลงตัวค่ะเพราะว่ามากไปพี่สันก็จะแบบ ตบๆหน่อยถ้าน้อยไปพี่สันก็จะแบบขอเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยออกมาลงตัวค่ะ
รางวัลนี้มา
แล้วก็ขอบคุณนักแสดงร่วมทุกๆท่านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตรีนะคะตรีพลพันธ์ที่ ดีใจมากๆที่ในที่สุดได้มีโอกาสร่วมงานกับตรีนะคะรวมถึงพี่ชาคริตด้วยนะคะ เรียกได้ว่า เป็นคนที่เวลาพี่คริตเล่นอะไรแอฟก็ แอฟก็อยู่ทั้งในฐานะเพื่อนร่วมแสดงด้วยแล้วก็เหมือนเป็นคนดูด้วยรู้สึก Amazing ทุกครั้งเวลาที่ได้ร่วมฉากกับพี่ทิพย์นะคะ แล้วก็น้องไมค์นะคะ เป้ยแอนนะคะ แล้วก็น้องมะลิ แล้วก็อีกหนึ่งคนสำคัญของแอฟก็คือลูกชายแอฟนะคะ น้องเจ้าคุณค่ะ ถ้าไม่ได้น้องเจ้าคุณก็เช่นเดียวกันนะคงไม่สามารถดึงอารมณ์ความเป็นแม่ออกมาได้ขนาดนี้นะคะ น้องเจ้าคุณทำให้แอฟรู้สึกว่า โอ๊ยการที่สิ่งที่แอฟเคยกังวลว่าแอฟจะเป็นแม่ของลูกชายได้ไหมเนี่ยเพราะว่าแอฟไม่ค่อยเขายังไม่เคยมีประสบการณ์ ว่าการที่จะเข้าถึงลูกชายเป็นยังไงแต่ น้องเจ้าคุณทำให้แอฟเข้าใจแล้ว แล้วก็หลงรักค่ะ
แสดงว่าละครเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งในเรื่องที่แอฟรักมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มัน ก็ต้องยอมรับว่า มันก็มีที่มาที่ไปกว่าที่แอฟจะรับละครเรื่องนี้เนี่ย มันก็ รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องทั่วๆไปที่แอฟจะรับ เพราะอย่างที่แอฟเคยบอกคือ มีความตั้งใจว่าจะไม่อยากเล่นละครแบบผัวเมียตบตีแย่งชิงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาเจอสงครามสมรสมันเป็นมากกว่านั้นจริง ๆ เรารู้สึกได้เลยเมื่ออ่านบทแล้วเรารู้สึกได้เลยว่า อ่านแล้วเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็สะท้อนให้เห็นปัญหาต่างๆ ในตอนนี้ที่ทุกคนเจอกันอยู่ ไม่ว่าจะแง่มุมไหน ไม่ว่าเราจะเป็นแม่ จะเป็นภรรยา จะเป็น หรือในฐานะที่เราเป็นลูก ยิ่งโดยเฉพาะเจนแอฟตอนนี้เหมือนกับอยู่ตรงกลาง เราต้องทำหน้าที่ทั้งความเป็นแม่และความเป็นลูกในขณะเดียวกัน มันแล้วยังเจอปัญหาต่างๆ ในชีวิตมากมาย เรื่องนี้สะท้อนทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัว สังคม การที่เราตัดคนในสังคมตัดสินกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ไปทุกอย่างเลยเรื่องของจริยธรรม เรื่องของความเท่าเทียม มันทุกๆด้านเลยอะค่ะ รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรที่ทำให้เราแบบสามารถถกเถียงประเด็นต่างๆ ได้ในทุกๆวีคเลย มันมากกว่าความสนุก ค่ะ
รางวัลนี้จะเป็นแรงผลักดันให้แอฟยังไงบ้าง จากผลงานหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแรงผลักดันให้แอฟเหรอคะ ถ้าให้พูดจริงๆนะคะ ต่อให้ไม่ได้รางวัลก็ผลักดันตัวเองอยู่แล้วนะคะ คือ อยู่มาจนตอนนี้จริงๆอ่ะเหมือนคนคิดว่ายิ่งอยู่ยิ่งง่ายหรือเปล่า จริงๆอีกด้านหนึ่งคือยิ่งอยู่ก็ยิ่งยากเหมือนกันนะคะ มันทุกอย่างหลายๆอย่างเลยดีกว่า ที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องพัฒนาตามให้ทันแล้วก็ ยิ่งเราอยู่นานขึ้นการที่เราจะรับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องพิจารณามากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันรางวัลนี้เป็นกำลังใจให้แอฟค่ะ เมื่อเราตั้งใจทุ่มเทในการทำงานแล้วมีคนเห็นคุณค่าโดยเฉพาะเห็นคุณค่ากับบทบาทที่เราเล่น แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทนี้ให้อะไรกับคนดู อย่างน้อยให้ สะท้อนให้เห็นจะดำจะขาว อย่างน้อยให้เขาได้เห็นแง่มุมต่างๆเวลาที่สะท้อนผ่านตัวละครแล้วมันสร้างประโยชน์ตรงนี้ก็มีความสุขอะค่ะ
ทีนี้คนก็รอลุ้นบทบาทใหม่ของแอฟแล้วเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบเอ้ยจะเป็นยังไงนะตัวแอฟเองมีในใจบ้างไหมคะว่าแบบอยากเล่นเป็นอะไรแล้วหลังจากเนี้ย
แอบยากเอาจริงๆเมื่อกี้นี้ยังแบบคุยกับพี่เกดผู้เขียนบทอยู่เลยนะคะว่าแอบยากค่ะว่าแบบงานต่อไปนี้เราจะรับ
ยาก
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่ลงตัว แล้วเรามีความสุขกับมันจริงๆที่ไม่ใช่แค่เราจะได้ทำการแสดงดีๆแต่ว่า มันให้อะไรกับคนดูจริงๆอย่างที่แอฟบอกคือแอฟเคยเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้วว่าเอ้ยเมื่อเรามีปัญหา ต่างๆแล้วมีคนเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีคุณค่า อยากทำอะไรที่มากกว่าความสนุกมาเอางี้ดีกว่า
อ่า คุณก็ต้องรอลุ้นจากคุณแม่ไปคุณแม่แอฟว่าแบบเรื่องต่อไปเรื่องต่อไปจะมีอะไร
ปีหน้าจะมีอะไร
ใช่ค่ะอยากทำอะไรเนี่ยแหละไม่สร้างประโยชน์ก็ สร้างมิติใหม่แปลกๆไปเลย
อ่า
แน ว
ให้เซอร์ไพรส์ไปเลยใช่ไหมแอฟ
เซอร์ไพรส์
ให้แบบโอ้นี่เลยว่า อ่า
ถามถึงล่าสุดที่ไปงานวันเกิดคุณปู่ปีโร
อ่า
หลายคนบอกน่ารักเหมือนแอฟแบบไปเสมอมากเลย
สม่ำเสมอแอฟแบบสม่ำเสมอมากเลยในเวลาสำคัญของคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเทศกาลต่างๆไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ไปตลอดค่ะตลอดเพราะถึงไม่ได้มีเทศกาลหมายถึงไม่ได้มีงานก็เจอกันบ้างอยู่แล้วค่ะ
วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
สนุกสนานไหม
รื่นเริงคึกครื้นเลยไหมคะ
ก็ปกติค่ะเวลาอยู่กันเยอะๆก็สนุกสนานปกติค่ะแล้วก็โดยเฉพาะก็มีแบบรุ่นเล็กที่แบบว่าจะสร้างเสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็สนุกสนานค่ะ
อ่า คุณปีมีอะไรพิเศษให้คุณปู่ไหมคะ
เออมีแล้วปีนี้มีไหมคะ
อ่า
มีอะไรพิเศษเหรอ ก็ สำหรับเขาก็มีความรักและความเคารพเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ อาจจะเป็นช่วงนี้เขาเดินสายแข่งอยู่แข่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อยากให้คุณปู่ภาคภูมิใจ
แล้วคุณปู่ว่าไงบ้างพอเห็นหลานโตทุกวันแล้วก็มีแบบทำโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ได้ยินชมบ้างไหมว่าแบบอะไรแบบนี้
อ๋อชมค่ะแล้วก็ให้กำลังใจค่ะคุณปู่ท่านก็ ให้กำลังใจปีใหม่เสมอค่ะแล้วก็ให้ความ ยังไงให้ความเชื่อมั่นในตัวปีใหม่ตลอดมาค่ะ
อย่าง moment ที่แบบปู่กับหลานเราคุยกันเราเคยแอบฟังไหมว่ามันเขามีอะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาอ้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
คุยอะไรกันนะ
เขาก็มีทุกโหมดค่ะทั้งอ้อนทั้งตลกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกันค่ะ เพราะว่าบางทีถึงแม้จะไม่ได้เจอก็มีโทรคุยหรือกับแอฟเองบางทีแอฟไม่ได้แบบติดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดวันไหนแอฟไม่ได้เข้าไปแต่ปีใหม่เข้าไปก็โทรคุยหรือก็ไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือติดต่อกันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
ขออนุญาตถาม อีกหนึ่งเฟรมที่หลายคนก็แบบว่ามันก็เป็น moment ที่น่ารักที่มีเราร่วมเฟรม
ประทับใจ ใช่กับ
แล้วก็มี
ผู้สงกรานต์แล้วก็น้อง
น้องไมค์กับน้องการด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
อาย
เห็นคอมเมนต์เยอะไหมคะว่า
ตายแล้วนี่ไม่ได้เตรียมมาแต่เรื่องการแสดงเลยนะ
อ่ะงั้นเราแสดงต่อเลย เห็น moment ที่หลายคนชื่นชม
ค่ะ
พูดถึงเยอะพูดถึงเยอะ
เรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆตอนนั้นนะก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะก็คิดมันก็ไหลๆไปตามธรรมชาติค่ะไม่ได้คิดอะไรค่ะเพียงแต่ว่า ก็อาจจะเป็นครั้งแรก ที่ได้เจอได้แบบร่วมเฟรมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีโอกาสได้แบบทักทายพูดคุยอะไรนี้บ้างไหมคะ
พูดคุยทักทาย
ไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะไม่หมายถึงว่าก็ทักทายปกติแต่ว่าไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าแอปก็โอเคใช่ไหมคะการเจอกันการอะไรแบบนี้
โอเคสิคะ
เรา
ไม่มีเหตุผลอะไรที่แอฟจะไม่โอเคค่ะ
เพราะมันก็คนก็แบบชื่นชมแบบว่าเฮ้ยมันเป็น moment ที่ดีมากคือเอาจริงไม่ทุกคนก็จะเห็นอ่ะก็จะได้เห็นช็อตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนอาจจะแบบอะไรประมาณนั้น
อ๋อค่ะ ก็ตามธรรมชาติค่ะ
แสดงว่าก็สามารถแบบสมมติว่าถ้าเกิดในอนาคตมีงานของครอบครัวต้องเจอกันอีกเราก็เจอได้ใช่ไหมคะ
แอฟไม่เคยมีปัญหาใดๆอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่ายิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นงานของที่บ้านคุณปู่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามีโอกาสถ้าไม่ได้ติดงานก็ไปร่วมเสมอค่ะ
เรื่องเห็นให้กำลังใจนะ
ใช่ นัดเดีย
ใช่เพราะตอนนี้แบบเหมือนนะก็เจอมรสุมหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยปกติเลยตอนนี้เราเป็นห่วงนัทไหม
เป็นห่วงค่ะยิ่งตอนที่เห็นข่าวว่าพี่นัทไม่สบายนะคะก็เป็นห่วงค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันหรือว่าคุยกันส่วนตัวยังไม่มีโอกาสค่ะแต่ว่าก็คอย นั่นแหละค่ะตาม IG ค่ะก็คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะตาม IG
เพราะ อย่างคนล่าสุดของนัทหลายๆคนก็แบบเป็นห่วง ว่าแบบเหมือนกำลังแบบอยู่ในช่วงภาวะอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นแอฟไปส่งหัวใจให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็แอฟก็คงเป็นหนึ่งในแฟนคลับ แล้วก็หนึ่งในทุกๆคนที่รักพี่นัทนะคะ ก็อยากส่งอะไรอะไรยังไงไม่รู้เลย แต่ว่าที่แน่ๆก็แค่อยากบอกว่ารักแล้วก็เป็นห่วงค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพอันเนี้ยที่พี่นัทมีแน่ๆ อันนี้ก็อยากให้พี่นัทสุขภาพแข็งแรงค่ะเพราะพี่นัทก็ทำงานหนัก แต่เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่จะร่างกายหรือจิตใจอะไรอะเชื่อว่าพี่นัทผ่านไปได้ พี่นัทเป็นคนเก่งและเข้มแข็ง
เอาไว้ปีใหม่สิ้นปีจะมีไปปาร์ตี้บ้านคุณแป้งด้วยกันอีกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แก๊งนางฟ้าเหมือนเดิมนะ โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลยขอบคุณค่ะ เกรงใจไม่กล้าถามเยอะ
แต่แอฟสิไม่กล้าตอบไหม
ถ่ายทุกวันเกิดพี่ค่อยถ่าย
ก็ถึง จริงๆสวยทุกวันแต่ว่าที่แบบว่า
ใช่ ถาม แต่หน้าล่ะที่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราถ่าย เดี๋ยวนะเป็นคนคอ